เออ <laughs> สบายดีเด้อพ่อเด้อ ว่าสิว่าสบายดีรอบเช้าก็มันก็บ่เช้าเลยเนาะ
สวยเลยเนาะ
สวยตืบเลย <laughs> เออสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้ไวจวดจ้าดีเนาะ ว่านี่ได้เปียงเดียวนึงมื้อนี้โอ้ยสิเข้าเต็มเปียงเลยนี่ <laughs> อ๋อ โอ้ดีเนาะพี่น้องเนาะตามอยู่ป่า ว่า สวยงามนะพี่น้องเนาะ
ซ้ำนี่กับ อยู่คนเดียวก็ซ้ำอยู่ได้เนาะเขาว่าเนาะ
แม่น
ต้องต้อง สองคนก็ได้ สองคนสามคนก็ได้นะ ได้เบิด
เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวแต่ อ่าข้างหมักทั่วว่าสิ่งแล้วก็ออกก็ได้พี่น้องเนาะโอ้ป้าตัว เริ่มแตก ต้นขึ้นแล้วพี่น้องเนาะถั่วแล้วโอ้ ออกหลายกลุ่มเลยพี่น้องเนาะโอ้ เริ่มแตกแล้วบาดนี้พี่น้องถ้าหดน้ำหดในมันก็เริ่ม อ่าแตก ก่อขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ป้าเจ้า เอาพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาแนล อีกแล้วพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเนาะ ฝากอีกแน่พี่น้องเนาะสองทางหนึ่งพี่น้องเนาะสองทางบ่าวชาลีพี่น้องเนาะเฮ็ดช่องน้อยพี่น้องเนาะ อ่าช่องบ่าวชาลี อ่าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามให้แน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าน้ำบ้านเฮือนซานเนาะอัปเดตล่าสุดพี่น้องเนาะทาง อ่าพอสร้างเนาะกำลังเข้าฝาบ้าน บ่าวสิงห์แล้วพี่น้องเนาะ ก็ทาง อ่า พ่อสิงห์ก็จับ อ่าซอยทางพอสร้างพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกัน คนละไม้คนละมือพี่น้องเนาะถือว่าโอ้โหงามหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยเนาะสบายเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
ว่าคำไพ่พี่น้องเนาะ อ่าสบายดีเด้อว่าสิงสบายดีตอนถึงเที่ยง
สิบโมงสิบโมง
เออ <laughs> สบายดีเด้อพ่อเด้อ ว่าสิว่าสบายดีรอบเช้าก็มันก็บ่เช้าเลยเนาะ
สวยเลยเนาะ
สวยตืบเลย <laughs> เออสบายดีพี่น้องเนาะถือว่าโอ้ไวจวดจ้าดีเนาะ ว่านี่ได้เปียงเดียวนึงมื้อนี้โอ้ยสิเข้าเต็มเปียงเลยนี่ <laughs> อ๋อตัวตะกี้ว่าเอ้าได้สร้างเพิ่มบ่ว่าคือเสื้อสีฟ้าคือกันเถอะ โอ้คือได้ว่าสิ่งนะเสื้อตัวนี้ว่า คัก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  โอ้พี่น้องเนาะ
มาซอยกันนั่นแหละมาจับซอยกันว่ะ
โอ้ธรรมดาเด้ว่าสิ่งพี่น้อง อ๋อแดดดีเนาะ
ทางอยู่แน่ย่านฝนตกอยู่
แม่นบ่
แม่นเพราะว่า
<laughs>
มันแดดพอเฮ็ดง่ายแน่
เลย <coughs>
ดีใจน้ำบ่าวสิงห์เพิ่นที่ได้บ้านได้เฮือนเป็นของเจ้าของบัดนี้เนาะได้อยู่
โดย
บ่ต้องย้านฝนหัวบัดนี้
อ่ามื้อก่อนน่ะอยู่กระต๊อบก็ห่วยฝนตกฝนรินก็ฮุบเครื่องฮุบของบ่แทบบ่ได้หลับได้นอนแล้วว่ะ อ่าตอนนี้ก็พู้นแหละวัดแล้วก็ สบายตกส่ำใดฝนก็
คือจะแน่นคือจะแน่นหนาอยู่ดอกเบิ่งทรง
เนาะบ่สิง โดย
นะก้อยสร้างก็ไม่เพราะสร้างแล้วบัด
โอ้ยพักเบรกกินน้ำกินในก่อนเฮ้ยเมื่อยก็ได้เนาะ <laughs> โดยเนาะอ่าพักผ่อนเฮาก็
กับมันแดดในได้มื้อนี้เนาะ แดดแต่เช้าได้มื้อนี้
<laughs>
เป็นน้ำเบาแอนนี่นะเว้ากับเทวดานะ
บ่ให้แดดบ่
ว่าน้ำท่วมเข้าวะ
น้ำท่วมเข้า
น้ำท่วมเข้าแล้วบ่ให้ฝนตกเนาะ
เออ เพิ่นเราเว้ากับเพิ่นว่าขอว่าจักช่องซัมเมอร์ว่ะเข้าสิเปื่อยแล้วว่ะ
<laughs> ฝึก
แดดมาใช้บัด
อืมเพิ่นก็ได้เรียนให้บ่
อืม
<laughs> เออเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้อันนี้ก็ ขึ้นไว้ทางเทิงเลยบาดนี้ อ่า
บ้านมันนอนคืนนี้คุยขึ้นมานอนพี่ประยัดหมด
เป็นเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเนาะป้อ งามอีหลีเนาะ โอ้ดีเนาะพี่น้องเนาะตามอยู่ป่า ว่า สวยงามนะพี่น้องเนาะ
จำนี่กับ อยู่คนเดียวก็ซ้ำสิอยู่ได้เนาะเฮาว่าเนาะ
แม่น
ต้องต้อง สองคนก็ได้ สองคนสามคนก็ได้นะ
อืม
อยู่หลายคนก็ไม่
เดี๋ยวแต่เขาแลกเบื้องนั้นกับเขาเบื้องนี้ต่อพี่น้องเนาะถือว่า อ่าเกือบเสร็จครึ่งหนึงแล้วบัดพี่น้องเนาะ อ่าโถ่เอาเนาะทางว่าเซนเฮาพี่น้อง
เนี่ยนะ
สบายดี
สบายดีเด้อนะทางว่าเซน เป็นได้งามบ่
ครับอยู่ สุดยอดรถ
สุดยอดให้จักร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือว่าสิ่งว่านนี้บ่
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
<laughs>
งามหลายงามหลายเนาะ
โอ้ทางชายมันก็ไว้เนาะ
เหมาะสมพอดีนะ
เลย
บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีเนาะ
อ่าๆขึ้นอีกครั้งนั่นก็ถือว่าวิทย์และมองกันว่าซอกๆแซกๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
ข่อยนึกว่านายห้อยทมินเด้เนี่ย
น้อยทมินบ่
นายห้อยทมินถือหมวกอีเตอร์
อ่าน่าอีกแด่น้อยทมินมาอีกแด่เนาะ
ข่อยว่าแม่นผู้ใดวะ
โอ้แต่อันนี้นะห้อยทมินเด้
นายห้อยทมินครั้งแน่พี่น้องเอ้ยพี่
อันนั้นนะห้อยสิงตัวน่ะ
ตัดภาพมาทางนี้พี่นี่ ป้าโธ่ สบายดีพ่อแสน ข่อยจะลง ข่อยนึกว่าผู้ใดวะ
<laughs>
ใส่หมวกอีเตอร์
โอ้ยเนาะ
รอดแรกอีกแล้ว
<laughs>
สบายดีบ่าวชาลี
โดยสบายดีเด้อหำเด้อเนาะ
จะว่าได้ได้จ้ะ
ก็ได้จะมี
จะจะว่าอะไร
ข่อยก็ว่าคักอยู่ได้จังได๋
<laughs>
ช่วงสิแน่นนาช่วงสิหันช่วงสินะเนาะ
เออ ผู้นี้ได้ห่มบัดนี่เนาะห่มไม้แป้นนี่เด้อนี่โอ้คักคักเลยบัด
ฟ้าอ่อนบ่
แป้นมันเย็นกว่าสังกะสีเลย
เดี๋ยวแม่นอยู่เฮ้ย
มันมันป่า
<laughs> อ่า
อ่าสีฟ้าเลยสีฟ้า
เพดานบ่ได้นี่
ไม้แป้นนี่เย็นได้ไม้แป้นนี่
งามเนาะ เทิงหนานี่สีฟ้า
ทะเล
เออคักคักคัก
ทะเลบ่เนี่ย
เออลาวเฮาว่า
โอ้ฟ้าอ่อนเนาะ
ลาวเฮาว่าทะเลไทยว่าสีฟ้า
อ่า อ่า
แม่น
กันสีฟ้าว่าสีน้ำเงินไทยน่ะ
โอ
มันไปในนั้น
้
นี่เนาะ
แม่น
อ่าสีนี้
อันทางไทยทางไทยเราว่าสีฟ้าเฮาว่าสีทะเลเฮาว่า
ไม่ยังใช่นี่ฮะ มองนั่งบ่นี่ฮะ
เออ
กันว่าเว้าจัง
โอ้
ระวังได้
นึงว่าสีซิวว่ะ
เออ
ได้คือว่าจะ
มาฮอดตะโดนนะบ่
คือว่าสิเอารถมาซื้อไผ่เพิ่นบอก
ไหนข่อยคือบ่ได้ว่าว่าเสียวรถไปใช่ไหม
บ่ได้ยินทีมช่างเพิ่นเว้านี่
เด้รถคันเพิ่นขับมานี่บ่แซนสิซื้อไหมแล้วคันนี้ให้บ่สิง
เอ้ยให้มาสิขับเบิ่งอ่ะครับเข้าได้ก็เอาเลย
เออ คันสี่ล้อนี่ก็บ่สิงขับได้แล้วเราสิให้เราอ่ะ
โยตบไปจักเกียร์อะไรเกียร์หนึงมันแล่นหน้าบัดห้วยไล่บัดเอาอีกแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ปล่อยไหลลงค่อยสิบ่ได้เลย
คันละครับได้
แต่แท้แล้วดึงเบรกมือขึ้นรถเออมันไหลแล้วว่าแล้วขับเป็นบ่แฮงแล้วพี่น้องเอ้ย
แค่ ให้ขับซื่อๆแต่ว่า
ขับ
เออ
ให้ขับไปซื้อนะ
โอ
ไอ้ค้รับบ่ว่าเพิ่นสิ
ให้ขับซื่อๆพี่น้องเอ้ย
มึงเทื่อก็เอาไปเป็นโชเฟอร์สำรองว่าซั่นนะ
คันละครับเป็นนี่เพิ่นสิให้ไปเป็น
<laughs> อ่าคนขับรถให้
ไอเดียวก็ยอมแล้ว
เออ
เออยอมแล้วเหรอ
เราอยากถ่ายคลิปถ่ายหยังเด้เราก็ต้องให้มีโชเฟอร์ขับให้
พอแห้งแต่เนาะแม่น้องอนุน
กี่ได้ละบาดนี้เนาะ
<laughs>
ต้องถามแม่น้องอนุนก่อนแล้วเนาะ
เออ
แม่น้องอนุนเราบ่อนุญาตนี่ก็บ่ได้เด้ตัวนี้น้องเอ้ย
อืม
หากมาฮอดนี้ลืมตอบเจ้า
อืมกำลังมาฮอดเนาะ
แม่นแม่นหากมาฮอดนี่บ่ได้มาแต่โดนเติบ มาวันนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเอ้ย
มาอีกมือยังเปลี่ยนแปลง
มาอีกมือนี่ยันในมุง สังกะสีเรียบร้อย
สามารถ
ว่า
มาอีกจักสองสามมื้อยังแล้วอยู่บ่
งามเนาะบาด
แม่นแม่น
<laughs>
มีหามีอย่างเงี้ยนะ มีตรงตรงเยี่ยมครับ
ต้องจ้องอยู่ไหน
อืม
พอดีนะ
รีสอร์ทเด้
รีสอร์ทรีสอร์ทได้ป่าแล้วนี่นะ เหมือนกลางหน้านะรีสอร์ทป่า
อย่างหน้าเฮ็ดซำนี้
<laughs> ป่าอ้อย
พออยู่ไปจักข่อยเนาะ
โอ้
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่อลังการเนาะอย่างหน้านะ
โอ้อะไรซำนี้ก็ดีแล้วเถียงนา
ของพ่อมาแจกมึงก็เจ้าทำตัวเพื่อน
โอ้ยเขา ใครสำหรับผู้อยู่ผู้เดียวมันก็อีกแบบนึงแบบ
อยู่สองคนนี่ก็
คือเรา
หลายผู้หลายคนเนาะ
ของมันแล้วมันก็เป็นไปเองมันเนาะอะไรนะ
เห็นแล้วบาด
อยากทิมนั่นก็บ่อยากทิมเก็บไปเก็บว่าเต็ม
บนแม่เขาแม่น้ำมีบ่
อ๋อเด้อพี่น้องเนาะ
เออ อันนี้สำหรับคนโสดเด้ โสดแล้วกัน
หนุ่มหนุ่มโสดเนาะ
มีความมีตัวยังบ่ได้อยากว่าบ่จริงเด้อเจ้า
ตอนนี้ยังหอบยังหอบอยู่ตอนนี้เพราะว่ายังบ่ทันได้มุง
หอบหอบมาอยู่วังนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ใครกลัวสิหอบพุ่นหอบพี่บ่มีอัน จุดหมายแหละให้สิยากอันนี้ยังว่าถ้ารอแต่มุงละล่านี่ยังใครอยู่ อดเอาแล้วว่ะบ่สิง หอบอะพอหอบอยู่บัดนี้หานะ
เอาแล้วเนาะ
สบายดีบ่แสน
โดสบายดีครับ <laughs> ระวังตกเด้อ ระวังตกเด้
มาคุมช้างเพิ่นว่ะ
บ่คุ้ม
เงาคมช่างว่ะ
<laughs>
บ่มา
มาเบิ่งเนาะ
พอใส่ก็ไปแหละ
มาเฮ็ดเวียกเพื่อพ่อบ่
อ่า
ใส่เครื่องมือรุ่นโบราณแน่มันเลยช้าเพิ่นว่าเพราะว่าบ่มีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะว่าบ่มีไฟฟ้านะคันว่าได้ใช้เครื่องไฟฟ้านี่คือสิไวกว่านี้เพิ่นว่า
อืม
อันนี้บ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้เครื่องมือแบบโบราณไปก่อน
มันในตัดจักแผ่นเบิ่งอะหนึ่งสองสามสี่
สาม สี่แผ่น
สี่แผ่นเอออีกข้างนั้นก็ธรรธรรมดาอยู่ดอกว่านี่มีโซลาร์เราก็บ่ได้ตัดแบบนี้ดอก
เลย
อ่ามีแต่
เวลาป่านมุมแล้วนี่
ตัวเจ
อ่า
ตัวเจิดแต่ข้างข้างนี้นี่ก็เบิดตัวเจิด
อ่าคือเจิดแล้ว
คันใกล้คันใกล้บ้านกันอยู่เนาะ
ตอนนี้ มีแต่ตัดทางขวางนะครับ
อันนี้ตัดได้ยังบ่
นะ
อันตัดแต่ป้ายน่ะว่า
ก็จะปาตัดทางปีนมันเข้ากว่าตัดทางหลังนะ
แม่นบ่พ่อ
ปีนขึ้นนะ
อ่า
ปิ้นไหนก็ตัด
ทางทางในพี่บ่
เออแล้วตัด แม่น
โอ
โอ
ไปตัดทางหลั
้
้
งแล้วมื่นนี่คือตัดใน
แสดงว่าฮู้ฮู้สูตรมันได้ใช่เนาะ
<laughs>
<laughs> หาจนฮู้ฮู้วิธีฮู้สูตรเนาะ
เลย
แล้วเบิ่งบรรเทาขีดตะปูมันก็ต่างกันเนาะ
มันยังม่อนเนาะ
เฮาปีนพื้นท้องขีดนี้
อาจมันอาจจะเคลือบว่าเขาเจ้าเคลือบมันเคลือบโค
อาจจะเป็นไปได้
เคลือบเคลือบทางนอกเนาะ
นั่นน่ะเด้ อ่า
อืม
ทูทางนอกว่าไรหลุดหลุดผัดมาทูทางในผัดเข่า
เออ
ก็จวดจวดอยู่ติพ่อ <laughs>
ก็ใครกว่าทางนอกไหม
อันนั้นมันมื่นดุยๆเนาะ
อืม
เออเรียกว่าเราขึ้นจะได้เมียผมไปจังแล้วเราเห็นห้องกว้าง
นั่นนะ <laughs>
เอ อปานนั้นบ่
เออ
เออแนมพูดแนมพี่คือได้ยินเราเอาเสื้อไปหมั่นผู้สาวจ้ะ
เนาะ
เชื่อมันบ่เจ้า
อ่ามันตีคิ้วมากว่ะ
แม่นบ่แม่นบ่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ได้ยินแล้วได้ว่ะแค่
ถาม
<laughs>
เป็นใหม่ว่ะ
แม่นคือถ้าพอสร้างเพิ่นเว้าอยู่บ่เอาเสือไปหมั่นผู้สาวน่ะที่ว่าเพิ่นเว้าหยอกละล่าเอาเสือไปหมั่นผู้สาวแม่น
แม่นบ่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็
เอาไปให้ผู้สาว
อ่าทางหมักทั่วว่าสิงเนาะก็ออกแล้วได้พี่น้องเนาะโอ้ปาโตเริ่มแตก
ต้นกล้าทั้ง
ต้นขึ้นแล้วพี่น้องเนาะถั่วเราโอ้ออกหลายกลุ่มเลยพี่น้องเนาะโอ้อ่าเริ่มแตกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าหดน้ำหดในมันก็เริ่มอ่าแตก
คนรู้จัก
ก่อขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ปาโต
เนาะเพิ่นรู้จักบ่ว่าเจ้าได้
เอาเนาะแล้วปลูกกลุ่มละห้าสี่ในห้าในเลยพี่น้องเนาะอ่า
เป็นดูโตนสงสารช่วยเหลือทางบ่อสิงเพิ่นมีที่อยู่ที่พักมีที่ดินเป็นของตัวเองบัดนี้อันนี้มีหอบผู้สาวเอาทางไหนบัดนี้ผู้สาวมักคาตัดผมนี่จ้ะ ตัดผมไม่โลเก่าได้บัดนี้ฮะ ต่อยจ้างจ้างย่านตอนนี้แหละผู้สาวมาตอนตัดผมนี่แหละ
ขีดตัดบ่พ่อ โอ้ใส่ตัวข้างนี่เนาะ
มีผู้สาวไว้บ่แซนเลยบัดนี้ฮะ ตัดตัดผมนี่
มีแล้วบ่
โอ้ยเอาเสื้อไปให้ผู้สาวไว้นุ่ง ไว้ปัด ดำหน้าเพิ่นว่ะ
เออดีแล้วมีผู้สาว <laughs> ใครก็บ่มีผู้สาวเด้ฮะ
มีว้าวได้สิ
ใครก็มีผู้บ่าวอยู่เด้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะบ่หยอกบ่หัวกันนี่แหละพี่น้องเนาะม่วนชื่นโฮแซวกัน อ่าคำบ่หยอกก็บ่ได้หัวพี่น้องเนาะคำบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูกคือจักเพิ่นเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ดีใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
อืม
ถือว่าไว้เติบอยู่ได้สี่ห้ามื้อ
แต่ขาแรกมุ้งมันยากอย่างนี้
<laughs>
ติดติดบานนะ
แม่นแหละ
นี่แค่เรื่องพานี่
โอ้เหยียบหนามพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่จะแล้วเรื่องพานี่ว่ะ ว่า ทางอย่างนี้ได้ทางหาพุ่น มัน ทางหา ทางเบื้องหน้าก็ง่ายดอก แต่ว่าแต่เล็กมันแต่
อืม
อ่าเย็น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  สี่คูณสามบ่นี่
อะไรนี้บอนบอนห้านนี้
สี่คูณสามนั่นแหละ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ตัวเฮือนนี่สี่คูณสามพี่น้องเลยพออยู่พอนอนอยู่ดอกจำที่อยู่เด้ พวกอยู่ พวกสามเมตรยาวสี่เมตร
อ่าเออเพียง โอเคเลย
ขาวนี่บ่แม่นหกเมตรคุณบ่ขาว พวกกูฮอดเถียงหน้าข่อยอีก หกเมตร หน้าข่อยหาเมตร
อืม
อืมจำรีบ
มีความคือกัน
<laughs>
อาจจะว่า กูควรของบ่
เสียไฟแห้งเลยเนาะพ่อเนาะสร้างมาใหม่ๆ <laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนนี่
เบิดคืน
<laughs> อยากพ่ออยากจวดจวดแล้วจ้ะ
ยันยันบ่กุ้มเว้ย
ใส่บาทก็คือเยี่ยม
<laughs> จะว่าพูดใส่แล้วจำรีบจำรีบแล้วจ้ะ <laughs>
งาน
อ๋อเด้อ
รับประกัน บ่ต้องเบิดก้นแบตง่ายเนาะตัวนี้เนาะ
สองก้อนมาเด้
คันเบิดก็มือสากเอาอันบ่
ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
กู้มือบ่นี่
กุ้มแล้วสองก้อน
ใครทอมีตัวนี้เนาะซอย
บาดยิงพุ่นแล้วมันสิกุ้ม พอมันหนักๆได
จักสีบ่
ยิงโรซิ่ง
สีโรซิ่งเนาะ
เออมัน มันเป็นน็อตใหญ่เด้ตัว
อยากได้เมื่อ
ลองก็ลองกันไปนี่แหละ
อยากได้เมื่อเมื่อสากเอาเนาะ
ลองกันไปนี่แหละ
ใส่จุดท่ามันเบิดผุนแล้วจังไดก็ดี
วิธี แม่น
<coughs>
ได้บ้านได้เฮือนแบบนี้โอเค
ก็ เด้อพี่น้อยเนาะ สาวเรากำลังเฮ็ดพี่น้อยเนาะ พอเสียนะก็
นี่ฮะ นั่งเบิ่งเพิ่น
นั่งว่าเฮือนงาม
เฮือนงามแล้ว
อืม
เฮือนงามก่อน
ยิ้มเป็ดยิ้มเป็ดนะว่าซั่นก็ ดีใจนำบ่สิ่งเด้ได้เฮือนงามพี่น้อยเนาะ
งาม
เฮ็ดบ่สิ่งแล้วไปเฮ็ดอะ
อยู่ในเนาะ
เออ
เบิ่งดู
ถ้าเบิ่งเอาก่อนเด้อบ่แซนเด้อ
ข้าวกินน้ำแล้วก็กินไป
ถามไทยเบิ่งบ่กินวะบ่กินข้าวกินน้ำแต่ บินมาเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเนาะโอ้ใส่เสื้อนี่หล่อขึ้นอีกแบบแล้วบ่สิ่งเลย ธรรมดาเด้ที่ใดคือพี่น้องเนาะคนหล่อใส่เสื้อหยังก็หล่อ เนาะ โอ้อาบแล้วบ่น้ำ
เมื่อคืนนี่ก็อาบ
เมื่อคืนนี้ก็อาบ
อาบ
โอ้มันร้อนนะเนาะ <laughs> เออเว้นนี่ก็อาบบ่เช้านี่ก็อาบบ่
ยัง
เช้านี่คันอาบ
อ่า
โอ้คืนอาบพื้นเลย ตัวน้องซาตามแล้วบ่
ต้องร้องเงินด้วย
เอออาบอาบนอนตัวนี้บ่
นั่น
เออ โดยโดย ธรรมดาเด้คนมันหล่อแล้ว
บ่มันก็ผม
หากตัดผมนี่หล่อขึ้นหลายเพราะว่าเนาะ เออใครก็ผมยาวอยู่ มันก็สิสะอาดสะอ้านขึ้นกว่าเก่า เนาะพี่น้องเอ้ยชอบหยังบ่สิงเช้านี่
ก็ ปิ้งเบ็ดอะนะ
ปิ้งเป็ดโอ้ยังกินบ่เบิดบ่เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิด
กินเบิดมื้อเช้านี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> แซ่บอยู่บ่ปิ้งเป็ด
ก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะอืมกินกับข้าวเจ้าบ่
นะ
อืมอืมๆๆพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นอนคืนนี้ก็ร้อนติคืนนี้ฝนบ่ตกบ่จ้ะคืนนี้
ก็บ่ให้ตก
เออ คือว่าหลายมื้อแล้วฝนบ่ตกเนาะ ลมอยู่ล่ะวะบ่สิ
ก็เพื่อลม
ลมก็บ่ลมอีก
บ่ลมอีก
สงัดอีก
แม่น
โอ้จังพอจะอาบน้ำคืนแล้วซะ <laughs> ผมแห้งอยู่บ่วันนอนน่ะ ป้ายผมแห้งอยู่บ่
ก็ปล่อยมันแห้งแล้วจึงได้นอน
อืมแต่ว่าแบบผมเปียกนอนตึมเลย โอ้ยน้อยเนาะ นั่งรถนำมาทิ้งก่อนพี่น้องเอ้ย อืม นอนหลับๆตื่นๆเมื่อคืนนี่ หลับคักอยู่บ่
โอ้หกทุ่ม
หกทุ่ม
หกทุ่มได้นอนมันร้อน
นอน ฟังหมอลำอ่อมๆอยู่บ่ฟังอยู่บ่หมอลำ
ก็พังอยู่
อืมพอได้หมอลำได้กล่อมนอนเนาะ พอได้หมอลำเป็นหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำดีใจนำถือว่ามาได้ก็ สิครึ่งทางแล้วเนาะ เข้าผาแล้วก็ เดี๋ยวแต่มุง อ่าสังกะสีอลูซิ่งแล้วก็ ติดบานประตูก็ถือว่า สำเร็จแล้วเนาะ อ่าเฮือนซานกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าวันนี้ก็หมู่ผู้แล้ว เฮือนแล้วก็ หามเตียงนี่แหละผู้พี่น้องไปไว้ทางหน้าพู้นแหละ แต่ก็นั่งเล่นกันอยู่นางหน้าแล้วบัดนี้ทางบัดจุมข่อยมาถ่ายคลิปก็นั่งโอ้ลมกันอยู่หน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บางเทื่อก็ อ่าพังเบิ่งพี่น้องเนาะบางเทื่อก็สิได้มาบางเทื่อก็สิบ่ได้มาเนาะ อ่าบ่รอเบิ่งติดตามนำกันพี่น้องเนาะ เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นนะ
เบื้องนี้
อื
เพิ่นเข้า
มอือ
พา ขึ้นคุ้มทั้งนั้นแล้วพี่น้องเนาะถือว่า
แต่ว่าถ้าว่าเรือนแล้วนี่ม้างอยู่บ่ตัวนี้เจ้าว่า
งามพี่น้องเอ้ย
อยากม้างอยู่บ่ หรือว่าปะแบบนี้
รีสอร์ทเด้อพี่น้องเด้อ
ยันปะไว้นี่ยัน มันร้อนแล้วจึงได้ลงมานอน
<laughs> บ่ร้อนดอกญ้อนว่าเรือนพูนมันบ่ร้อนดอก เรือนใหญ่มันยังเย็นได้ไม้แป้นอยู่สูง ลมพัดฮ้อยๆเรือนบ้าน
โอ้ยอุ่นมันยังได้เนาะ
เปิดโป่งเอี่ยมหน่อยหนึ่งก็ว่าเจ้าเย็นจ้อยๆเด้อ อันนี้มันร้อนอันนี้ซื่อว่าสิเอ้ย ร้อนผ้าบัดนี่มันร้อน ขนาดเราเฮ็ดสูงแน่เนาะยังร้อนเนาะ ส่วนว่าอยู่อันโตอันเก่านั่นพี่น้องเอ้ยเนาะต่ำๆลงตัวน่ะ ตัวนี้เราขึ้นตอกขึ้นสูงได้ยัง ถือว่าร้อนก็ร้อนบ่หลายพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ด
อ่าเด้อพี่น้องเนาะถือว่ามันร้อนมื้อนี้ก็มันแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศมันก็แดดแน่ ก็ธรรมดาอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันก็มีลมมีหยังเด้พี่น้องเนาะ เออเอ้ยจะโหดอยู่ว่าหมักแตงเจ้าน่ะ หมักถั่วเจ้าน่ะ
บ่นะก็ขึ้นไป
หาขึ้นบ่อืมเอาโหดน้ำมันอยู่ดอกว่า
เขา
อืมอืมอืม เห็นมันแตกอยู่เมื่อเช้านี่พี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งนะเออ เริ่มแตกเริ่มหยังแล้วบัดนี้ อ่าก็มีเป็นบางคุมยังทันได้เกิดเนาะอ่าบางคุมก็แตกเกิดขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ก็มี อ่ากระปุกกระปังเอาแล้วก็เริ่มมีหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ อ่าแต่ว่ามันใหญ่ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่บัดนี้เนาะ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งเฮือนงามก่อนเด้อบ่สิงเด้อ
เออ
โดยโดยให้เรา นั่งพักผ่อนซะก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ อ่าสอบเวียกสอบงานทางก่อสร้างอ่าแต่เช้าพุ่นพี่น้องเนาะ อ่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ช่วยได้เราก็ช่วยพี่น้องเนาะ อ่าบางเทื่อมันบ่มีคนหลังพู้นแหละคือเทื่อหลังคาพุ่นก็มีพี่น้องเนาะเข้าไปจับช่วยทางก่อสร้างเราพี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าพี่น้องเนาะ
เสียมาน้ำ เมื่อวานนี่ก็บ่มีเนาะ ใส่เกียร์มือเอาไว้ได้พี่น้องเอ้ย
มีมี ต้องใช้เลือดมือ
ถ้าในกะ มันดอกเนาะกะใช้เวลาในนิดนึงเนาะ มันก็ยังแล้วเลยเรื่อย
โอเคจ้ะเอา อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่บัด
เบิดจักตับแล้วบ่
สิบสี่บ่ตัวนี้เอามาสิบสี่ตับเบิดเจ็ดนี่
เบิดเจ็ดแหละยังเหลืออีกเจ็ด
เบิดหกปลายนี่แหละไอ้นี่
เออ สิบสามตับ
สิบสาม หักก็เบิดจากตับ เบิดห้า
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 อืม อันแล้วถึงนี้ก็สิตัวนั้นทางหลังก็สิไหวอยู่แล้วเนาะบัดเนาะ
เออสิไหวอยู่
เออ
บ่
จับใส่ยิงจวดจวดจวดรถบาด อืม ถือว่าไวดีพี่น้องเนาะ อ่าอุปกรณ์บ่ได้ครบมือปานใดเด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> หม้องตัดก็หาปองแล้วเนาะ <laughs> สบายพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ <laughs> ถ้าบ่มีปองนี่ก็ตัดยากเติบเด้อเนาะพ่อ เออ นี่ก็นะบัดใส่ปองแล้วก็เลื่อยรถ สบายพี่น้องเอ้ย มันก็สิซื่อไปอีกเด้อเราเล็งใส่ปองรถ
ซ้ำเก่า เก่าก็ซ้ำเก่าเก่าเนาะ
เขาบอกกันสิ เอามาตอกจอ
อ่า แดดก็แดดไปลมๆเนาะให้แน่ก็เดี๋ยวแดดอ้าวบ่แฮง
แดดบ่ฮ้อน
<laughs>
ดีแหละ
เลยพอได้อยู่ช่ำนี้เนาะจะว่าแดดอ้าวๆนะโอ้ยบ่แฮง แดดไปสะงัดบ่มีลมนะ <laughs> อืม เมื่อนั้นเขาเรียกได้พี่น้องเนาะมื้อนี้เดี๋ยวแต่เบื้องนี้ ไปเลยเบื้องนี้แล้วก็ถือว่าโอ้ กับเบื้องข้างหน้าแล้วก็ถือว่ารวดรวดเร็วทันใจเลยบาดจับเป๊ะจะยิงยิงยิงรถเป็นจังได แฮบตัวนี้ลงมาบ่พอ อืม พี่น้องเอ้ยอ่าคนอย่างเด้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย ยังหิวตัวแขนโก้งฮะเนาะ อ๋อตัวทานพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้บ่ตัว
สิไปว่าสิงด้วยทานมื้อนี้เนาะ เอ้า ข่าวดีนี่ว่าว่าอันว่าแซนข่าวดีบ่ว่านี่นะ คนละอย่างกันบ่
ชอบนี่บ่
โอ้คนละอย่างว่าซั่นน้องเอ้ย อันนี้ต่างหากเนาะ
นี่อันนี้ให้เราล้างก่อนตัวนี้
เออให้ให้ฟื้นให้ฟื้นไฟขึ้นก่อนบ่
ให้เราล้างก่อน
เออเด้อเด้อเด้อ ปาโตพี่น้องเนาะ โอ้ทานจักกระสอบนี่
หกสอบ
หกกระสอบ
หกสอบหกสอบน้อยสอบยืดพี่น้องเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นแปดบ่ว่าแสน
ดีแล้ว เออแปดเนาะ
แม่น
เออแปดสอบเลยพี่น้องบ่ใช่ก็ลืม <laughs> เออแปดสอบก็ว่าหกดิ
<laughs> แปดสอบก็ว่าหกสอบพี่น้องเอ้ยเออบางเทื่อบางคราวก็ลืมบ่บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ แต่ขนาดบ่สลีก็ยังลืมคือกัน อืมพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลำบากทางบาสลีก็ล่ำลาไปก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดพี่น้องเนาะ อ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสู่คนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบาสลีพี่น้องเนาะ อ่ะบ่บ่ม่วนนั่นหูจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย อ่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ ฝากอ่าช่องบ่าวสาลีบ้านเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทางบ่าวสาลีก็สิได้ อ่าลงคลิปช่องนั้นนำพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า ให้มันมีรายได้นำพี่น้องเนาะเพื่อ เป็นค่าน้ำมันน้ำมันเนาะเติมเติมนิดเติมน้อยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หากระสร้างเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะฝากเข้าไปกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก่อนนี้ก็ขอขอบคุณทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บอสดีโดยตลอดพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนะว่าอะไรก็มันสิยืดยาวพอสมควรเนาะบ่จะบ่ว่าอะไรอย่าห่างพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนเนาะ กับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ